คำว่างบการเงินเนี่ยมันดูซีเรียสแล้วก็มันไม่เกี่ยวกับเราเพราะงบการเงินเกี่ยวกับบริษัทมากกว่าคำว่างบการเงินเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้กับบริษัทเท่านั้นก็เลยไปเจาะว่าบริษัทต้องการความมั่นคงแต่ความมั่นคงของบริษัทมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าเขามีการ track ผลประกอบการของเขาทุกเดือนและทุกครึ่งปีและทุกปีด้วยกฎที่ว่าเราต้องส่งยื่นสรรพากรเพราะสรรพากรจะเป็นการตรวจเช็คว่าเฮ้ยคุณมีรายได้กับรายจ่ายเท่าไหร่แล้วคุณมีกำไรสะสมเท่าไหร่เพื่อไปต่อยอดในธุรกิจเราทำแบบนี้ให้กับตัวเองได้เขาเรียกว่างบการเงินส่วนบุคคลเราจะรู้ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่สินทรัพย์เหลือเท่าไหร่และมีสินทรัพย์ที่ทำให้เกิดรายได้เท่าไหร่สินทรัพย์ที่เป็นหนี้สินเท่าไหร่เราจะได้รู้ status หรือสถานะของเราว่าสุขภาพการเงินของเราตอนนี้มันมั่นคงหรือมีหนี้สินเยอะเราก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าเราต้องแก้เกมแบบไหนในวันถัดไปหรือปีต่อๆไปถ้าเกิดเราไม่มีการรู้แบบนี้เราก็จะทำงานไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอยู่ตอนนี้มันทำให้เรามั่นคงจริงหรือเปล่าหรือเราสามารถที่จะอยู่ได้เป็น10 20 30 ปีไหมบางคนมีงบการเงินที่ติดลบหนี้สินเยอะแต่ก็รู้สึกว่า